คือไม่รู้จริงแบบบอกว่ามันแต่งเพลงล้อผมอะไรเงี้ยเออเพราะแบบ
จริงผมพูดจริงผมตั้งพี่บอลไว้เป็นโมเดลสุดท้ายถ้าให้คุยผ่านคนอื่นไอคนนั้นแหละแม่งเอาเรื่องเราสองคนไประยำเละเลย
ใช่ใช่ สวัสดีครับพวกเราสครับครับ
สวัสดีครับ สครับครับ
ก็น่าจะเรื่องสุขภาพครับ
ครับสุขภาพแล้วก็สภาพภายนอกทุกอย่างเลย
แต่ว่าก็ยังสนุกกับการเล่นดนตรีอยู่เหมือนเดิม
ครับ
ผมเป็นนักดนตรีร็อกมาก่อนก่อนจะเป็นสครับครับก็ยังมีอิทธิพลบางอย่างตกมาอยู่ในวงบ้างเวลาเราทำเพลงเร็ว
อืม ผมก็ทำหมอลำช่วงหลังฟังพวกหมอลำเยอะอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เพลินหูดีแต่ว่าก็ยากเหมือนกัน ก็เหมือนกันที่ผมทำฟังลูกทุ่งหมอลำเยอะก็ถ้าให้แนะนำเพลงก็อยากให้ลองฟังเพลงฝนเดือนหกของรุ่งเพชรแหลมสิงห์ดูครับ คือเป็นเพลงที่ฟังตอนเด็กแต่เราไม่ได้ตั้งใจฟังแล้วว่าฟังตอนโตแล้วโหมันเป็นเพลงที่เพราะอะไรเงี้ยครับ
ส่วนของผมด้วยแบบพอดีทำงานด้วยอะไรเงี้ยก็เลยจะเป็นคนฟังจาก playlist ที่สนใจซึ่งปัจจุบันอย่างที่ฟังก็จะมีหมวดแบบ Discovery Weekly คือหมายถึงว่าเราฟังอาทิตย์นึงเราฟังอะไรที่ชอบไว้เยอะๆสัปดาห์ต่อมามันก็จะแนะนำของใหม่ก็เรียกได้ว่าจริงๆแล้วผมแทบจะไม่รู้จักชื่อวงดนตรีใหม่จริงๆเท่าไหร่เลยเราเหมือนเราฟังแบบ up to date เพื่อให้รู้ว่าปัจจุบันเขาสนุกกับอะไร จริงๆก็ฟังหมดนะครับชอบผมชอบชอบ
อืม
โฟร์ อี ชอบ Pixie ด้วยชอบหมายถึงเพลงนะฮะคือเพลงเขาดีจริงๆพอเราไปดู
อืม <laughs>
เราไปดูเครดิตเพลง
พอพูดเลยฟังผิดปกติอะไรเงี้ย <laughs>
อ๋อโอเคขอโทษครับคือเครดิตเพลงมันก็จะมาจากบุคลากรที่เราคุ้นเคยชื่อกันมากๆรวมถึงยุคนี้โชว์หรือแสดงกับวงดนตรีที่เป็นวงดนตรีจริงๆไม่ใช่ backing track เหมือนสมัยก่อนมันก็ยิ่งมีพลังงานที่มันรวมกันระหว่างวงดนตรีที่มันเป็นเครื่องดนตรีจริงๆกับ energy ของการแสดงพอมันทุกอย่างองค์ประกอบมันถูกที่ถูกทางผมรู้สึกว่ามัน powerful มากเลยอ่ะ มันยากมากเลยเนาะ
อืม
งั้นก็อาจจะเลือกในคุณสมบัติที่ว่าเพลงเพลงนี้มันจะนำพาให้เราไปรู้จักกับเพลงอื่นๆได้แล้วกันนะครับซึ่งปกติจะไม่ค่อยเลือกเท่าไหร่เพราะคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วแต่ถ้าเราไม่เคยเจอกันมาก่อนเพลงที่อยากจะแนะนำใกล้ก็ได้ครับ
อาจเป็นเพราะว่าเธอบังเอิญได้เจอฉัน
ต้องยอมรับว่าใกล้เป็นเพลงที่มี ส่วนประกอบหรือองค์ประกอบหลายอย่างที่มันเชื่อมโยงทั้งเราแล้วก็ยุคสมัยของคนในแต่ละเจนตั้งแต่คนที่เป็นแฟนเราแรกๆจนถึงน้องๆที่เพิ่งฟังเราเมื่อไม่นานมานี้เท่าไหร่เองอะไรเงี้ยเหมือนมันเป็นตัวเชื่อมของทุกอย่างเลย ผมเพิ่งนึกได้ไม่นานมานี้ว่าสิ่งที่ผมประทับใจยังไม่ลืมมันจนทุกวันนี้จริงๆแล้วมันเป็นวันแรกๆที่เพิ่งเริ่มทำงานในห้องอัดตอนชุดแรกๆเมื่อก่อนเราทำเพลงกันเองเล่นกันเองใช่ไหมก็เล่นกันสนุกกันเองเราก็คุ้นเคยกับเพลงของเราแล้วเราก็มีความมั่นใจในการเล่นเพลงของเราประมาณนึงแต่วันแรกที่ผมเข้าไปอัดอะ
อืม <laughs>
เหมือนไปอัดประมาณชั่วโมงนึงแล้วแบบโปรดิวเซอร์ไล่กลับบ้านแล้วก็เขาก็ bounce ไปถึงรวมรวมสิ่งที่อัดมาให้เป็นไฟล์ไฟล์หนึ่งให้กลับไปฟังว่าเนี่ยเอากลับบ้านไปแล้วใส่ฟังนะอย่าฟังข้างนอกปกติแล้วไปพิจารณาตัวเองดูก่อนว่าจะซ้อมให้เยอะกว่านี้หรือว่าแบบจะให้พี่อัดให้ เพิ่งเห็นว่า
ให้ตัดสินด้วยตัวเอง
พอเราระบบการบันทึกเสียงที่มันทำให้ทุกอย่างมันได้ยินเคลียร์ชัดหมดทุกอย่างมากนี่หูเราแบบเป็นแบบไอ้ห่วยคนนึงมากๆตั้งแต่วันนั้นมาก็เป็นวันที่ทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อแบบจะทำอะไรกับเรื่องนี้มันต้องฝึกฝนมากๆก็ต้องมีวินัยกับมันแล้วก็อย่างน้อยไม่ต้องเก่งที่สุดก็ได้แต่ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เรากำลังจะต้องทำอยู่ให้ได้อะไรเงี้ย
เราก็ไปเล่นที่โตเกียวใช่ไหมครับ แล้วก็คนประมาณ เก้าร้อย
ครับพันหนึ่ง
พันหนึ่ง มันประทับใจที่เขาร้องเพลงภาษาไทยอะไรเงี้ย แล้วก็ทั้งสองคนก็ได้ทั้งของขวัญจดหมาย แล้วบางคนก็เขียนเป็นภาษาญี่ปุ่น ก็แชร์กัน ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำ สนุกสนุกมันจะส่งผลขนาดนี้ แล้วมันก็ไปถึงคนที่เขา translate เพื่อให้เข้าใจเนื้อเพลงเราอะไรเงี้ย ประทับใจครับ
คือช่วงหลังเราให้คุณโฟจากวงเฮนมาช่วย produce ช่วยเรียบเรียงในเพลงบางเพลงให้เราด้วยผมก็เลยแบบคุยเล่นๆกับโฟว่าแบบว่าเฮ้ยโฟแบบว่าเห็นพี่สองคนทุกวันนี้แล้วแบบนึกอะไรออกบ้างป่าวะโฟก็บอกผมมีเพลงอยู่เพลงนึงที่ครั้งแรกที่ได้ฟังมีแค่ intro จบ
มี intro
intro แล้วยังไม่ไปต่อเลยนะไม่มีอะไรข้างในต่อเขาบอกว่าชอบคือชอบไว้ชอบ mood นี้เพราะเรารู้สึกว่าอย่างที่บอกหนึ่งเราเป็นคนที่แต่งเพลงช้าเพลงชิลๆสบายๆไม่ค่อยเก่งนักซึ่งคิดว่าโฟน่าจะถนัดเรื่องนี้กว่าสองมันก็พอเราแต่งไม่เก่งมันก็เลยเป็นฟังก์ชันที่ในเพลงที่เรากำลังรวมเป็นอัลบั้มอยู่เนี่ยมันไม่มีผมก็เลยส่งให้เมื่อยฟังเมื่อยบอกเออชอบชอบไว้นี่ก็เลยบอกโฟว่าเออว่างช่วยต่อให้มันจบหน่อย
ทำต่อให้หน่อย
ก็จบได้เป็นเพลงเพลงหนึ่งมาอะไรเงี้ยครับแล้วเมื่อยก็ไปเขียนเพลงคือไม่รู้จริงแบบบอกว่ามันแต่งเพลงล้อผมอะไรเงี้ยเออเพราะแบบ
จริงผมพูดจริงผมตั้งพี่วันไว้เป็นโมเดล
เออดูเหมือนว่าดูมันก็เป็นคนใช้ชีวิตได้ปกติได้แต่แบบลึกๆมันก็อาจจะแบบอยากมีใครอะไรเงี้ยไม่ได้ชอบเป็นเราหรือไม่เป็นเราแต่ผมรู้สึกว่าเป็นมุมที่เป็นวัยเราดีว่าเราก็ใช้ชีวิตคนเดียวใช้ชีวิตตัวเองได้แต่เราไม่รู้หรอกว่าจริงลึกๆในใจแล้วพอเรากลับบ้านตอนคืนไปแล้วเนี่ยมันจะมีมูดที่แบบว่าเออแล้วมันอยู่คนเดียวทำไมวะคือไม่ได้ทุกทนหรือทุรนทุรายอะไรแต่มันก็คงมีคำถามแหละว่า
อืม อืม มีแวบๆบ้าง
แบบนี้มันโอเคจริงๆแล้วใช่ไหมมันโอเคไหมแล้วกับการที่มีใครสักคนมาอยู่เป็นคู่ชีวิตมันโอเคกว่าหรือเปล่า สำหรับอัลบั้มใหม่ก็อย่างที่บอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงลำดับที่สิบในเพลงที่เราจะรวบเป็นอัลบั้มที่จะปล่อยในปีนี้ของเราแล้วก็ทุกเพลงส่วนใหญ่เป็นเพลงที่ปล่อยมาแล้วทุกคนก็จะได้ฟังตามช่วงเวลาต่างๆแต่ว่าเราก็จะรวมให้ทุกคนเห็นว่านี่คือ
ครับ เซสชั่นหนึ่งของเรานะ
เรียกอะไรใช้ milestone ของเราในช่วงเวลานี้ว่านี่คืออัลบั้มที่แปดของเราตอนนี้
ก็จริงๆก็คิดมาหลายอย่าง
เชิญครับ
ตอนแรกพี่ใช้คำอะไรนะ V
ใช้คำว่า we
V อ่า
เห็นว่าแบบเออพวกเราแบบยังอยู่ตรงนี้ว่ะเราทำมันได้อะไรเงี้ยเสนอแบบคำประมาณอย่างเงี้ยง่ายๆพ้องเสียงหรือที่มันแบบเข้าใจง่ายๆอังกฤษทับศัพท์คิดเหมือนเดิมเลยครับเราเป็นคนพยายามที่แบบต่อให้เป็นภาษาอังกฤษเราก็จะใช้คำที่มันดูคุ้นเคยแล้วทุกคนใช้ในชีวิตประจำวันได้ไม่ได้ยากต่อการสื่อสาร
อ่าก็ช่วยกันคิดนะ อืม อืม พอพี่บอลเขาเปิดมาผมก็นึก นึกไปต่อผมนึกถึงคำว่า
อ๋อพ้องไปต่อ
tree ต้นไม้ แล้วพอ tree เข้าไปพี่บอลก็มีอะไรนะ tree มันก็เหมือนอาจจะเป็นเราสามคน ผมพี่บอลพี่ฟัน
สามในที่นี้คืออย่างที่บอกว่าคนที่รู้จักเรามาอาจจะรู้ว่าเราทำงานกับพี่พี่โปรดิวเซอร์พี่ฟันโกมลบุญเพ็ญผลมาด้วยตลอดแต่เขาก็จะเป็นคนหลังบ้านเป็นกองหลังซึ่งเราก็มักจะพูดถึงเสมอว่าเราเป็นทุกวันนี้ได้โดยไม่มีแกก็คงไม่ได้ลึกๆคำว่าสามสำหรับเรามันก็เลยเป็นตัวเลขที่ดูมีความหมายกับพวกเราเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ทำงานกันมาสองคนอะไรเงี้ยทรีในที่นี้สมมติต่อให้หมดจากตรงนี้ไปลำดับที่สามมันอาจจะเป็นคนอื่น ใช่ครับปีนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตของเราที่ชื่อว่า
ครับ
Scrubb Light Heavyweight นะครับ ก็จะล้อกับแบบเป็นรุ่นของการชกมวยหน่อย คือมันเป็นคำที่ดูอยู่ด้วยกันแต่ขัดแย้งกันดี
อืม
คือ Light ที่มันแปลว่าเบากับ Heavyweight ก็คือดูแบบเป็นหนักหน่อย คือมันจะดูว่า Light Heavyweight มันดูเราแบบแก่แล้วอะ
อืมอืม
ดูเป็นคำที่รู้สึกว่าเออมันขัดแย้งแต่มันก็อยู่ด้วยกันได้ดีอะไรเงี้ยครับ คอนเสิร์ตก็จะเกิดขึ้นวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ที่ Union Hall นะครับ อยากจะเชิญชวนทุกคนที่แบบไม่ได้เจอกันนานมาสนุกด้วยกันกับเพลงของพวกเราทั้งเก่าและใหม่ ผมว่าสองอย่างครับสำหรับสิ่งที่ทำให้เรายังอยู่ด้วยกันได้ก็คือหนึ่งความเป็นเพื่อน สองผมว่าความขัดแย้ง สิ่งที่เราไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย มันก็อย่างที่บอกคล้ายๆกับ Light Heavyweight เลยคือหลายๆอย่างมันดูว่าเราไม่น่าจะเข้ากันได้อะไรเงี้ย แบบเมื่อถึงเคยพูดว่าเวลาทำงานอะไรเวลาเมื่อยจะเลือกสิ่งหนึ่งหรือชอบสิ่งนั้นเมื่อยจะรู้เลยว่าผมจะชอบ
อันนี้คือเรื่องปกตินะเรื่องปกติ
อีกอันนึงอันนี้เป็นเรื่องธรรมดามาก ผมกับเมื่อยทำงานกันมาแบบสิบเก้าปีเนี่ยทางการ แต่ว่าในความเป็นจริงคือถ้าอายุวงเนี่ยเริ่มต้นทำชื่อวงในฐานะสครับเนี่ยมันตั้งแต่ปี สองพัน ถ้า สองพันยี่สิบสี่ ก็คือยี่สิบสี่ปีทำเพลงวงนี้มาด้วยกันยี่สิบสี่
อืมอืม เจอกันก่อนนั้นอีกนะ
ปีแล้ว แล้วก็เป็นเพื่อนกันมาก่อน
ยี่สิบห้ายี่สิบหกปีอะ
ผมว่ามันโคตรจะผ่านทุกอย่างที่คนคนหนึ่งมันจะต้องเจอในเรื่องของความสัมพันธ์และการทำงานแล้วอะผมว่าเรื่องหลักที่รู้สึกเห็นภาพชัดเจนมีแค่นี้พอเพราะว่าไปไปได้ละถ้ามีปัญหาแล้วมีความสัมพันธ์ที่ยังอยู่ด้วยกันผมว่าทุกเรื่องมันมันมีทางออกของมันหมดแหละ
อืม แก้ได้ อืมต้องต้องกล้าคุยกัน
จะออกแบบไหนมันก็ออกมาได้
เขินๆนิดนึงแต่ต้องคุย เป็นไม่ไม่มีไม่มีวิธีอื่นสุดท้ายถ้าถ้าคุยผ่านคนอื่นไอคนนั้นแหละแม่งเอาเรื่องเราสองคนไปอะไรจะยำเละเลยอะ
<laughs> ใช่ใช่ <laughs> เคยพิมพ์พิมพ์กันแล้วแบบว่าแบบคำมันดูตึงๆแล้วสักพักไอ้นี่โทรมาแล้วพี่ผมว่าใช้คำ
เออ ไลน์แม่งไม่ได้
ใช้คำอธิบายดีกว่าไลน์มันจะไม่รอดแล้วนึกออกใช่ป่ะเออซึ่งผมว่าแค่นี้แม่งก็โอเคแล้วอ่ะ
อารมณ์แม่งไม่ได้อืม อืม พอหลังจากสี่สิบห้าขึ้นแล้วก็เป็นออกออกกำลังกายก็พยายามจะวิ่งให้ได้ทุกวันไม่วิ่งก็เดินอะไรเงี้ยหรือไม่ก็พยายามจะทำให้ร่างกายมันได้ขยับอะไรเงี้ย
ของผมคล้ายๆกันแต่ผมจะเป็นหมวดแบบเรื่องของแบบเรื่องโภชนาการมากกว่า
ของผมชอบอะคือวิ่งนะไม่ชอบก็คืออากาศร้อนนะมันมีช่วงที่อากาศร้อนไปหน่อยแล้วแบบมันไม่หน่อยอะมันร้อนไปเยอะจนคือรู้เลยว่าสมองไม่อยากทำงานอยากจะอยากจะอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยนะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ก็หา air condition
สำหรับผมผมว่ากรุงเทพมันจุดแข็งที่มันแข็งจริงๆเลยอ่ะกรุงเทพมันสะดวกที่ผมเป็นคนต่างจังหวัดอย่างที่บอกส่วนที่เป็นสันทนาการหรือเป็นเรื่องของความร่มรื่นในบ้านเรามันก็อาจจะยังน้อยไปหน่อยแต่ถ้าคุณอยากจะหาที่ร่มรื่นในกรุงเทพสักที่นึงคุณต้องไปหามันไม่ใช่ที่เดินๆไปแล้วก็จะเจออะไรมันเลยต้องจ่ายเพื่อจะให้คุณภาพชีวิตมันโอเคขึ้นหน่อยสะดวกแต่ว่ามีราคาที่ต้อง
ราคาต้องจ่าย
ต้องจ่ายหน่อย สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญครับ
ครับ
<laughs> เมื่อคุณก้าวข้ามวัยสามสิบมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องดีที่คุณจะควรจะมีโภชนาการการกินที่ดี กินอิ่มนอนหลับ มีเพื่อนรอบข้างที่อาจจะไม่ต้องเยอะมาก แต่มีเพื่อนที่สามารถพูดคุยแชร์กันได้ ได้เดินทางไปพักผ่อนในวันหยุดที่พึงจะได้ไปบ้างนะครับ
ครับ
และตื่นมาร่างกายยังขยับได้
แล้วก็พวกเราไม่ได้มีแต่ Facebook กับ Instagram นะครับเรามี TikTok นะครับแล้วเราก็พยายามอย่าง สุดๆนะฮะเพื่อ
ไปเต้น
จะให้ได้เข้าไปอยู่ในนั้นอย่างธรรมชาตินะฮะแล้วก็เจอกันเรื่อยๆเร็วๆนี้
ครับ <laughs> แล้วฝากอัลบั้มใหม่ของพวกเราด้วยนะครับไว้เจอกัน
<laughs> ครับครับครับ